นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามความร่วมมือลดเผาตอซังข้าวนะคะด้วยการเพาะเห็ดฟางที่หมู่บ้านกุดขมิ้นอำเภอเมืองชัยภูมิเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะติดตามจากคุณนที นิลกลัดนักข่าวพลเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ
กลุ่มเพาะเห็ดฟางหมู่ที่ 7 บ้านกุดขมิ้น ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกว่า 10 คน ได้ช่วยกันตรวจสอบและรื้อฟางข้าวที่ปกคลุมอยู่บนไม้ไผ่ที่ใช้ค้ำยันแปลงเพาะเห็ดฟาง ดูความสำเร็จของกลุ่มที่ได้ช่วยกันทำแปลงเพาะเห็ดฟางออกขาย ในพื้นที่แปลงเพาะเห็ดบริเวณริมถนนสายชัยภูมิตาดโตน สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมครับ หลังจากทำนาปลูกข้าวการเก็บเกี่ยวข้าวปีที่ผ่านมาจากการรณรงค์ให้มีการหยุดเผาทำให้มีฟางจำนวนมากมาต่อยอดทำแปลงเพาะเห็ดฟางขายเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในหมู่บ้านให้มีงานทำหลังหมดฤดูทำนาปลูกข้าวเกิดประโยชน์ให้แต่ละครัวเรือนและชุมชนโดยปัจจุบันมีการเก็บเห็ดฟางขายในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 ในฤดูหลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปีโดยมีการเริ่มทำแปลงเพาะเห็ดฟางมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพียง 14 วันเปิดแปลงเพาะเห็ดฟางพบเห็ดดอกตูมออกมาเต็มแปลงเลยล่ะครับ ผลผลิตที่ได้ก็จะนำออกจำหน่ายและส่วนหนึ่งก็จะนำไปประกอบอาหารในครัวเรือนโดยไม่ต้องซื้อหาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ได้อีกทางหนึ่งครับ
เอาไปยังกินบ้างนะครับ
เอาไปผัดเอาไปแกงได้ทุกอย่างนะลูก
ตอนนี้ช่วงนี้เห็ดป่าออกเยอะก็อยู่ที่ประมาณ70 บาท ไปส่งตลาดอยู่ที่80แต่ว่าขายปลีกก็อยู่ที่100 120 บาท
รายได้แต่ละคนนี้พอใช้กันไหมแต่ละครัวเรือน
ก็เหลือเก็บครับ วันละ400 450เหลือเก็บ
แล้วส่วนมากนี่เราไปส่งที่ไหนครับเห็ดนี้
ก็มีโคราชมั่งแล้วก็แก้งคอมั่งอยู่ในตัวเมืองชัยภูมิก็มีครับเพราะว่าเห็ดตอนนี้มันยังไม่เยอะที่จะส่งออกไปที่ตลาดสี่มุมเมือง
นที นิลกลัดนักข่าวพลเมืองรายงาน